บัดนี้เป็นครั้งที่สี่ ตรงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ข้าพเจ้านายราชกิจสอนน้อย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน องค์หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นมีสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมกทัง สักเคกามีจตุเป กิริสิขะระตะเต จันติเขวิมาเน ทีเประตเตจะคามี ตาลุวนาคหานี เคหวัตุมหิ เขตตาภุมมาจยันตุเทวา ชลธาราวิสเมยะกันตพนาคา ติตทันกาสนิเกยังมุนิราวะจะนังสารโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอยัมมทันตาธัมมัสสวนากาโลอยัมมทันตาธัมมัสสวนากาโลอยัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุนิโกนาโถติกาทิอากะคาถา มหาการุณิโกนาโถอัทายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจเจนะวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุ ปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะอทิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอนันเตหิตถาหิจโลกาทุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปาติตาโหนติภควันตังภควันตังทัสนะนายะภิกขุสังฆจักอัตโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลุตุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจะมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอนันเตหิสทาหิจโลกาทุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปาริตาโหติภควันตังทัสสนนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมายัมปิเยนะภควา เตนุปสังเมยยามะอุปสังมิตวาภควโตสันติเกปเจกาถาภสยามติทโคตาเทวตาสยทาปีนามาภาลวะปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปัสสยะปัสสลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปตุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเตทวา เอกมันตังอัตทังสุเอกมันติงติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวากายาสมคตาคตมหะอิมังธัมมะสมยังปกิตาเยวะปราชิตาสังติอัตโคปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตาละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเหตวาอินทระลิยานิรคันติบันทิตาติ อัตโคปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาคาทังภาสิเชตวะกิลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอมัจจะมะเมชาเตจารันติสุทวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโคปาราเทวตาภควโตสันติเกมังอทังภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะตะเตขมิสติอบายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวกายังปปิลุปปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปาติตาโหติตถาคตังทัสนะนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวหิสุงอเตอัตตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปริยมวะเทวตาสนิปาติตาเหสุงสยาธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปริยมวะเทวตาสนิปาติตาภวิสติสยาธาปิเมหังเอตระหิอติกิติมิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิมิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถาสาดุกังมนสิกะโลธาภาสิสมิติเอวัมพันติเต โคเตภิกขุภวันโต ปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุคัสมิยถาภุมมาทัสสิตาเยสิตาคิริขิพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวะสัสลีนาโลมหังสะสัมพโนอุทมาตามนัสสุธาวิปานาสัญญมาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวนีกปิโยทเวตโตมติสัทธาสาวเกสาสเนตเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนันทภิกโวเตจะตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมบะตูละยานังอมนุ นาทัสสนัง อเปเกสนะมัทคุงสัสสังอัฏฐสตาลิงสตังเอเกทัสสนังอมนุสาธรรมตสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจสพังอภิญญายะวาวคิตวานะจักขุมาตโตปฏิสัสสาวเกสตินิละเตเทวกยาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิกิลาหิอนุปาปุโส สัตตาสหัสสาวยาคาภุมมากปิลวัสวาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาสิหาตัสสะยาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตสติโน โมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสัสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตามัตสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังหุมพิโลราชาคหิโก เวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตหัสสังยคานะปยุปสาติ หุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิลังราชาตตาลาทโทปสาสติกันทพนังอธิปดีมหาราชาจสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลายติมันโตชุติมันโตนามโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิลังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมภานังอันตปิติมหาราชายาสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนามโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคนังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนามโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชาเวโรตปัสสาสติยคนังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนามโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมันติสังตตลาตโททักขินีนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลตลังอิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทลมานาตทังสุวเนกเปโลทเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามาเสตโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูมันจสิเคเจวะติมพลุ สุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธพานะสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงนังอัฏฐาคูนภาสานาคาเวสาลาสาตชกาคัมพลตัสลาอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาตตาลทราจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโตบาคาสมิติงนังเยนะคาราชีสาสาหารันติทิพาทิจาปคีวิสุจจคูวิหายสาเตวนมัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตนานาคาราชนามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสนามากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิทธาปตาโลสาวเสเตอิทิมันโตชุอิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตาสุจิติจาปาหาราโตตมุสีทะจัทะ ตตัญจาผลิปุตตนังสเพเวโลตนะมากะสันในตวาภลิงเสนังราหุพัตมุปาขมุงสมาโยธานิพัสันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคตมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตสาทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังลิมิติวนังเวนตุจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันสุปุนิสาเทวาจันนามาคูบริคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูบริคิตานักขานิปุริคตวาอาคูมันทวาหกะวสุนังสาวเสตโทสโคภา ขะบุรินโทสเตเตทาทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธมา นาอภิกามุภิกุนังสมินินัง อาทาคูสังภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวริสิโนทะเลเตทาทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมินินังสมานา มหาสมานามานุสามนุสุนมาฤทธาปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอาคูอัฏฐาคูหรโยเทวาจยโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายสิโนเสเตทาทากายาสพเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกาคลุมมหาลุนาอาคูเวคณาสาทะโอธาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาลาคชามิสกะ จะยาสสิโนธนะยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวิสติตเสเตธาทากายาสพเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามาคทกาจยสสิโนสัมพิตกลาลามาเสตธาโชตินามาจะสวานิมมานาลติโนอาคูอทาคูปารานิมิตาเทเทธาทากายาสเพนานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนโตยสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสเตเทเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสาสหปวุติชาติมัคคีลังโอคตินนามาสวัง ทักเขโมคตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภาลมหาปรมโตจาปุตตะอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสโสปาคาสมิติงวนังสหัสภารมาหโลกานัง มหาภารมหาปิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสสเทสะอิสลาอาคูปัญจเกสวัตติโนเทสัญจมัจจโตอาคาหริโตปาริวาริโตเตสัพ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภาลามหเกมาลาเสนาอภิกามิ ปันสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะกันนะหัทะปัตถะราเคนะมัทธะทู สมันตาปริวาเรธะมาโวมุจิ ทะโกตินัง อิติตตมหาเสโนกันนะเสกันนะหเสนังอเปสยิปานินาตลมหัจจะสลังกตวานะเพลวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุวัฏทาวติสังคุโทสยังวเสตจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมานะตโตมณิสัทธาสาวเกสเนระเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานันทาภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตาละเคหิปกามุงนิสัง โลมัมปิทยุงสเพวิจิตสังขามาปยติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปลกร นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นาลายปรามาเส เมสุลาสิทธิภารมหา จะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภารมหะมะชัยยะประสิทธิวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคนละคนละนิสัย นิไลไสเสนะเมรุราชพระนารชีชัยยะชัยยะคัมภีระโส พีนาเขนะทะนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมะ มุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคคุลาคันทก ชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุลุงสุกรภุชงสีหะ พยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขตายะ ตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภควภ ภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเคชัยยะชัยยะลักขเสสุราภุชเตชา ชัยยะชัยยะ พระละหะมะเมนธนะนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโลหโลหรินเทวาชัยยะชัยยะพระละหะมาสุลักโคชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจนิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุณโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรตตะละตะโท อัตถารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสหาอัฏฐตะ ปัสสะ ทะโย อิสิโนสวกาสภาชยราโมพทุนภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสตถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเทเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง <coughs> ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปปิมโตปราชโยอุคาสยัมโพธิมันเทป โมทิตาชัยตถาภะระหะ มะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิมโตอายังมรสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัย ตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยทตาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปรมชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคตามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา นาคานานามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสภาลมหคานา มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโตโน เอวังตวังวิชโยโหหุชยุสุชยมังคะเลอปราชิตา ปัตลังเกสีเสปทวิโป กะคะเล อภิเสเกสัพพพุทธนัง อัคคปโตปโมทติสนคตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุทติตัง สุขโนสุมุหุโตจะ สุ ยิทถัง พระมหามาล พระละหมะ จาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปฏิขินังปทังขินังมหามโนกัมมังปณิทิเตปฏิขินาปทักขินานิกตวานะภปัน ละพันทัตเตปะคิเน เออัฏฐรัตถสุขิตาวินุหาพุทธสาเสเนอโลคาสุขิโอตะสุขิตาโอทัสภะสัพเพหิ ญาติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาสมิงฐานีอธิคตาติขายุโกสหโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพทาสตานังลักขันตุสิชา วิชินะสาสนังยากาจิปตถา นาเนสังสพเพปุเรตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุ วัสยังวัสสา วลาหกา โรคาจุปัททวา เตสัง นิวาเรตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขัง อรหันตุยถาระหัง บทสวด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวนี อนาคปิ นะ ทิกัสสะอาราเม ตถะระโข ภควาภิกขุ มันเตสิ ภิกขโวติ พัน ภทันเตติเต ภิกขุภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปทาวา ภิกขเว อตถาคตานัง อนุปทาวา ตถาคตานัง ติทาวา สาธาตุ ธัมมันทัตติตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานิจติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสสัมพุชฌติตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ ปิชาวติ อุตานิ กโรติ สัพเพสังขารานิจติ อุปทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปทา วา ตถาคตานัง ติทาตาวาสาธุ ธัมมัชฌติตา ธัมมนิยกมตะ สัพเพสังขาราทุกขตะตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสสัมพุชฌจิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิลาลติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปทาวา ตถาตคนัง ทิตาวสาธุ สัมมัชฌิตรตตา ธัมมนิยมตะ สัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสสัม พุชฌชิตวา อภิสเม เมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุน นติ บทสวดภัทเท กรัตต คาถา อตีตังนานะวาคะเมยะ นปฏิตังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามสิ่ง ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตีตัมยะถา ตีตัมปะหินันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังคุปังตังวิทา มนุภลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนี้ไว้ อัจเฉวะกิจมาตัปปังโขชัญญมรณังโสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังอรันเตมหาเสนีนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาติปิงโหระตัมมันติตัง ตังเวภัสเทกระโตติสันโต อจิกติมุนี มุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ ไม่เกียจคร้านทั้งวันและคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจตา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาติ อนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเม นิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้ มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักทับนอน ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตาสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุป อุปชัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสาโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวะ หัง มริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตติเมเอต ถะ สังโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิ กะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโหนตุเยเทวะสมิงฐานีอธิคตาทีฆายุโกสทาโหนตุสุกิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุภามะปตาปิตาสุขาติโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุ ทุขาปมุจจันตุสัพเพอยาติกาสุกิตาโหนตุทุกะทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตุเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยายะ สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมาธินังธรรมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานินะภวันตุปุชิตาโทตทิงอโลน เตทะวิหารมันทะเลเทราจมัตตานวกาอาจปิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลา สปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาทาวุปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิตาจิตเตสัพเพทุกขคาสกโลนตุสังขยังภาตุจิลังสตังธัมโมธรรมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมควโวทายะจะหิตายะจะอัมเมรกตุสัตตโมสัพเพปิธรรมจาริโนอุตถิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิติเต ปสันโนโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรมาทารังปเวชันโตกาลาเทโวปวัสตุอุทิภาวายาสตานังสมิทธังเนตุเมธานิง มาตาปิตา จะอัตตาราชังนินจังรักขันติปุตทัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปจจาตนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตวะจามหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะทีหลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิลตาโหนตุขจันตุเตเทวตาคตา สุมังคลังคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลารักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะระคังบันทามิ สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิ สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโต สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโต สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาลาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะมะ ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระคังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีความงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุ มงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ